สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับ You Must Have Toy นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตัว เอส เอช Figuarts นะครับ Kamen Rider Gotchard นะครับ Steam Hopper นั่นเองนะครับผมจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นตัว figure นะครับที่ unbox ออกมาแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าสวยสดงดงามเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็จะค่อนข้างพิเศษกว่าเอ่อ Figuarts ตัวอื่นนะครับ ด้วยการที่เขาเนี่ยทำสีโครเมียมมานะครับ ทั้งตัวเลยนะครับ นี่จะเห็นได้ว่า ค่อนข้างที่จะวิบวับมากๆเลยนะครับอ่าแล้วก็ ในส่วนของเฉดสีเขาเนี่ยเขาจะทำมาสองเฉดสีนะครับ นี่จะเห็นได้ว่า มันจะมีเป็นเฉดสีที่เป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็เป็นเฉดสีน้ำเงินเพียวๆนะครับอ่าก็เรียกได้ว่าแยกสีมาได้ดีเลยนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ทำให้ตัว figure เนี่ยดูมีมิตินะครับผมอ่าทีนี้เดี๋ยวเราจะมา ดูที่ detail แล้วก็จุดขยับกันนะครับผม เรามาดูที่ส่วนหัวกันก่อนเลยนะครับ ส่วนหัวเนี่ยจะเห็นได้ว่าตาของเขาเนี่ยนะครับเป็นเป็นแบบตาใสนะครับผมอ่าถือว่า สวยงามเลยนะครับ แล้วก็ จะมีแว่นนะครับ แล้วก็ส่วนเข่าของเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะแหลมมากนะครับ ตรงนี้เล่นก็ต้องระวังนิดนึงนะครับอ่าตรงส่วนหูของเขาก็เช่นกันนะครับ จะแหลมมากนะครับอ่าเวลาเราจับงี้ก็ต้อง ต้องระวังนิดนึงนะครับเนี่ยจะบอกว่ามันจับค่อนข้างยากนะครับเนี่ยครับ จะเห็นได้ว่ามันจับจับยากมากนะครับ เวลาเราจะจับหัวบิดเนี่ยมันก็ต้องจับท่านี้นะครับอืม โอ้โห ยากนะครับ ไม่งั้นก็ต้องจับตรงข้างหน้าอย่างนี้นะครับอ่าประมาณนี้ตรงส่วนจุดขยับของหัวนะครับ ก็ปกตินะครับ ก็จะหมุนซ้ายหมุนขวาได้ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะติด ติดเอ่อผ้าพันคอนะครับทำให้แบบขยับได้ไม่ค่อยเยอะ เขาก็เลยเพิ่มจุดขยับมานะครับ เป็นเอ่อในส่วนของคอนะครับ เราสามารถที่จะดึงคอออกมาได้นะครับ แบบนี้ อ่านะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ มันก็จะแปลกๆนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันก็สามารถที่จะเพิ่มจุดขยับได้นะครับ ก็อ่ะเนี่ยครับ จากที่ขยับซ้ายขวาเนี่ยไม่ค่อยได้นะครับ นี่ทีนี้หมุนได้รอบเลยนะครับผม ก็ถือได้ว่า คิดมาแล้วนะครับ จุดนี้อ่า แต่ว่ามันก็จะทำให้คอยาวแปลกๆนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรากดลงไปเหมือนเดิมดีกว่า โอเค ต่อมานะครับ ช่วงอกนะครับ ช่วงอกนี่ก็โอ้ทำออกมาได้ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น part ใสนะครับ แล้วก็ข้างในก็เป็นสติกเกอร์นะครับ นี่นะครับอ่ามาดูข้างหลังกันบ้างนะครับ อ่าข้างหลังนี้ก็ ทำออกมาได้ดีเลยนะครับอ่าทีนี้มาในส่วนของผ้าพันคอนะครับ ผ้าพันคอเนี่ยจะเป็น จะเป็นผ้าพันคอแบบแข็งนะครับผม อ่า นะครับ คือไม่สามารถที่จะทำอะไรกับมันได้เลยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้เนี่ย ผ้าพันคอข้างหลังเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะขยับได้ หลักๆคือแค่นี้เลยนะครับผมอ่าแค่นี้เลย ก็ถือว่าไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยในส่วนของจอยของมันเนี่ยมันสามารถที่จะหลุดออกมาได้ง่ายมากนะครับนี่ครับคือคือผมดึงนิดเดียวก็หลุดแล้วนะครับถือว่าอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันควรจะทำเป็นตัวล็อกมาให้ดีกว่านี้นะครับผม อ่าแล้วก็เนี่ยครับมันก็จะติดจุดขยับตรงนี้นะครับทำให้มันขยับได้ไม่ค่อยเยอะถือว่า ตรงนี้เนี่ยเป็นข้อเสียของตัวนี้ละกันนะครับผมอ่ามาในส่วนของจุดขยับช่วงอกนะครับช่วงอกเนี่ยก็ โอ้ขยับได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับนี่นะครับเพราะว่า อ่ะอ่ะหลุดนะครับ <laughs> โอเค เราก็จะใส่เข้าไปใหม่นะครับอ่าประมาณนี้นะครับเนี่ยตรงช่วงอกก็ ขยับได้เยอะนะครับ อ่า ขึ้นลงซ้ายขวานะครับขยับได้ค่อนข้างเยอะนะครับนี่ โอเคนี่ครับซ้ายขวาได้เยอะเลยนะครับอ่าแล้วก็หลุดออกมาอีกแล้วนะครับ โอเค ก็นะครับอาจจะเป็นเฉพาะของตัวผมก็ได้นะครับที่มันไม่ค่อยแข็งแรงนะครับผม อ่านั่นแหละครับที่มันขยับได้เยอะนะครับเพราะว่าตรงตรงช่วงนี้นะครับเขาเว้นช่องไว้ค่อนข้างเยอะนะครับอาจจะเป็นด้วยที่ดีไซน์ของชุดด้วยนะครับทำให้มันสามารถที่จะขยับได้เยอะขนาดนี้นะครับแล้วก็อ่ะบิดได้นะครับ บิดได้เนี่ยก็ก็น่าจะรอบเลยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วก็ ก็อย่าบิดเลยดีกว่านะครับ <laughs> ก็อย่าบิดเลยดีกว่านะฮะอ่าประมาณนี้นะครับนะต่อมาในส่วนของแขนนะครับสองข้างเนี่ยก็เหมือนกันนะครับนี่ เขาสามารถที่จะขยับได้ค่อนข้างเยอะนะครับนี่ เก้าสิบองศานะครับถือว่าเป็นตัวที่ทำออกมาได้ดีนะครับจริงๆยุคหลังๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเก้าสิบกันหมดละนะครับ อ่าไม่มีลังไม่มีอะไรนะครับดีมากนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็ขยับได้อ่าไบเซปนะครับปกติเลยนะครับผมอ่าอันนี้ก็เป็น double joint นะครับแต่ว่าจะขยับได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับจริงๆก็ก็ range ช่วง range มันปกตินะครับ อ่าประมาณนี้เลย อ่าข้างนี้ก็ เหมือนกันนะครับ อืม โอเคต่อมานะครับในส่วนของ ช่วง เอ่อช่วงล่างนะครับลงมาอ่ามาดูเข็มขัดก่อนดีกว่าเข็มขัดเขาเนี่ยก็ ถือว่าทำออกมาได้สวยเลยนะครับแล้วก็แบบว่า ติดสติกเกอร์อะไรมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องแบบไปลำบากหาสติกเกอร์มาแปะเพิ่มนะครับถือว่าเป็นข้อดีเลยนะครับผมอ่า นะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังเนี่ยก็จะเห็นว่ามีชายเสื้อแบบ หลุดออกมาด้วยนะครับถือว่า detail เนี่ยทำออกมาได้ดีเลยนะครับต่อมาในส่วนของช่วงขานะครับก็ อ่ะหลักๆเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีแง่งเห็นไหมครับมันจะมีแง่งเนี่ยตอนแรกก็เอ้ยผมลองเล่นก็คิดเอ้ยมันอาจจะแบบ ขยับยากหรือเปล่าขยับแล้วไปโดนอาจจะทำให้เป็นรอยนะครับโอ้แต่ไม่เลยนะครับมัน มันเหมือนมันจะเป็นยางด้วยนิดนึงนะครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจนะครับ มันอาจจะเป็นพลาสติกแข็งหรือไม่ก็เป็นยางนะครับ แต่ว่า ค่อนข้างที่จะขยับได้ได้อิสระนะครับ ถือว่าถือว่าไม่ได้แย่นะครับ อ่า เนี่ยก็ขาก็ดัดได้เท่านี้นะครับ ถ้าไม่พอใจก็ดึง ดึงลงมาได้อีก อ่า ดึงลงมานะครับ แล้วก็ดัด อ่า ได้เท่านี้เลยนะครับ ถือว่าได้เยอะมากนะครับ อ่า ส่วนของขาก็เหมือนกันนะครับ ก็เป็นเลนส์ปกตินะครับ อ่า อันนี้ก็เท้าก็หมุนได้นะครับ ตรงนี้ก็ ดัดได้นะครับ ประมาณนี้เลย สองข้างก็เหมือนกันนะครับผม อ่า โอเค ทีนี้นะครับ มาดู detail กันนะครับ detail เขาเนี่ยก็ ถือว่าทำมาได้สวยนะครับ แล้วก็จริงๆมันเป็นส่วนคมเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่นะครับ ส่วนคมของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะ เวลาจับเล่นเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ อ่า แล้วก็มาดูในส่วนของเท้าของเขานะครับ ก็โอ้ ก็มี detail นะครับ สวยเลยนะครับ เป็นทั้งสีส้มแล้วก็สีเงินนะครับ สวยงามมาก และนี่นะครับก็เป็น accessory นะครับทั้งหมดที่มีมาให้ในกล่องนี้นะครับผมก็จะมีมือมาให้เนี่ยห้าคู่ด้วยกันนะครับผมแล้วก็มีปืนมาให้หนึ่งกระบอกนะครับ ซึ่งผมเนี่ยจำไม่ได้นะครับว่าปืนเขาชื่ออะไรนะครับ ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ ที่ไม่ได้ทำการบ้านมานะครับผมอ่านะครับ แล้วก็ มือที่เขามีมาให้เนี่ยก็จะมีมือกำนะครับ มีมือที่แบบว่าเป็นท่าเตรียมตัวนะครับ แล้วก็มีมือจับปืน มือชี้นิ้วนะครับ แล้วก็เป็นมือแบบว่า เป็นมือแบบว่าอย่างเงี้ยครับอ่าเหมือนแบบเท้าสะเอวหรือว่าเป็นท่าแบบว่า ปล่อยมืออะไรอย่างนี้นะครับอ่า ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัว accessory ของเขานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า action pose ของเขาเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงบ้าง จะเท่มากแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวตัว เอส เอช Figuarts นะครับ Kamen Rider Gotchard Steam Hopper นะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ชอบหรือว่าไม่ชอบยังไงเนี่ย ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเองนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ